กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง A Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มนั่นเองนะครับ กล่องสุ่มนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นกล่องสุ่ม Original Men นะครับ กล่องสุ่มนี้นะครับ กล่องสุ่ม Original Men ราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะครับทุกคน ก็เป็นกล่องสุ่มที่มันใส่ไอ้พวกเทคโนโลยี พวกเสื้อผ้า พวกครีมล้างหน้า พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนานาที่เขาจะใส่ได้นะครับ ในการใส่กล่องสุ่มนี้นะครับ มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับ เขาบอกว่ารางวัลใหญ่ออกแค่หนึ่งรางวัลครับ เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรในกล่องกล่องนี้นะครับ มา ก่อนอื่นนะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะ อาจจะไม่ได้ลงบ่อยเหมือนแต่ก่อน แต่ก็จะพยายามลงให้ทุกคนนะครับ มา เรามาแกะกัน อุ้ย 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 มา มันคืออะไร อยากรู้ละสิ มันคืออะไร อืม อืม มันคืออะไร อืม มันคือ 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 มันคือ
มันคืออะไร มันคืออะไรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่เราเสียไป เราจะคุ้มค่าคุ้มราคากับมันไหม มันคือ มันคือ มันคือ
ตึง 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 ตึงนี่ก็เขียนนะ หมอนรองคอมูลค่า สองร้อยบาทนะทุกคน อันนี้ไม่มีจุก ไม่มีจุกตรงนี้นะ ไม่มีจุกปิดตรงนี้นะ เราก็ใส่ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อเองใช่ไหม ผมว่าประมาณ ห้าสิบบาท หกสิบบาทได้ไหม มันเล็กอะ มันอันเล็กด้วย มันไม่ใช่อันใหญ่อะทุกคน ถ้าอันใหญ่มันต้องใหญ่กว่านี้นิดนึง ประมาณนี้นะ แต่มันอย่างนี้เหรอ โอ้ย ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมไปส่งให้ฟรีๆเลย ใครอยากได้ก็คอมเมนต์นะ เอาไว้นอน เวลาไปบขสอะไรเงี้ย เวลาไปขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ย นอนก็รองคอ <laughs> เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ได้อยู่นะ ก็ถ้าเกิดใครก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกนะ ในแฟนเพจก็ได้นะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ